แค่เวลาเท่านั้นที่
สนับสนุนโดย AIS ใหม่ Isuzu Mu X ทั้งหมดนี้เคยมีใครคิดอยากจะซื้อตัวอาจารย์บ้างไหมครับเพื่อเป็นนักวิจัย
ไม่
สร้างวัสดุแล้วเขาก็ทำการตลาดขาย
ก็
เคยมีไหมมีคนติดต่อไหม
มีฝรั่งก็มีหรือแม้กระทั่งคนไทยก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องขายใครหรอกผมซื้อทุกผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์คิด
ครับ
ผมไม่อยู่ที่ตัวเงิน เป้าหมายผมไม่ได้อยู่ที่ความรวยเป้าหมายผมอยู่ที่ว่าจะช่วยคนได้แค่ไหน ทำให้ดูแล้วเราสอน ก็ได้รายได้บางส่วนซึ่งไม่ได้เยอะแยะอะไรต่างๆเพียงแต่ผมพอใจในสิ่งที่ผมได้
อืม
เพื่อที่เอาเงินมาพัฒนาต่อพัฒนาก็เพื่อสังคมนั่นแหละคือเป้าหมายเพราะผมมองว่าทุกคนก็กินข้าวสามมื้อเหมือนเดิมผมจะรวยขึ้นมากมายมหาศาลผมก็กินข้าวสามมื้อตายไปแล้วก็เอาไปด้วยไม่ได้
อืม อืม
สิ่งที่มองเห็นทั้งหมดเนี่ยผมเริ่มจากเงิน0 บาททั้งหมดผมไม่มีเงิน
ไม่ต้องใช้การลงทุน
ไม่มีแล้วก็ไม่มีเงินด้วย
แล้วอาจารย์จะเอาตังค์ที่ไหนมาทำวัสดุครับ
เอาก็ขายความรู้ไปก่อนคนสนใจก็มาซื้อเราก็เอาเงินมาทำหมุนไปหมุนมา
อ๋อตอนแรกคือไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
อยากทำอย่างนี้เขาซื้อก็เอาเงินมาลงทุนแล้วพัฒนาต่อยอด
ก็หมุนไปหมุนมาเนี่ยก็มองเห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากเงิน0 บาท
อ๋อ
แค่ไหนจะทำให้รู้
อย่างแรกเลยนะที่ผมมาที่นี่แล้วผมเห็นเลยนะ
ค่ะ
คืออาจารย์สอนให้ทุกคนเนี่ยมาลองปฏิบัติธรรมอันเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็สร้างจำลองขึ้นมา
ค่ะ
ทุกๆวันที่อาจารย์สอนอาจารย์ได้อาคารฟรีหนึ่งหลังตลอด
ค่ะใช่เปิดหลักสูตรตอนนี้มีคนสมัครครบแล้ว ก็คือเปิดสร้างบ้าน7 วัน
ครับ
คนละ 20,000 ก็ผมจัด10 เดือนหรือผมยืดให้อ่ะ20 เดือน
ครับ
ผมได้รีสอร์ทมา10 หลัง
ครับ
ไม่ต้องเสียเงินสักบาทอันนี้คือฟรี
ฟรีแต่ว่าก็ได้เอาค่าความรู้นั่นแหละ
มาขาย
มาขาย
ใช่
เหมือนกันเป็นการแลกเปลี่ยน
ก็นั่นแหละโครงการชื่อบอกว่าบ้านคุณธรรมหมายว่าคุณธรรมเองแต่ฉันอาจจะดู
อ่า <laughs>
ก็เป็นวิศวกรรุ่นผมจบปริญญาตรีมัน 4,700 บาทผมฝึกงานได้ 30,000
ครับฮะ
ฝึกงานได้ 30,000
ทำไมฝึกงานได้แพงกว่าคนที่เขาได้เงินเดือน
ผมทำสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทได้หลายสิบล้านไง
ครับ
คือหลักการก็ไปคุมงานไปวางแผนจัดการให้เขาปรับแบบใหม่
แล้วคนที่เขามีประสบการณ์มีความชำนาญในเรื่องของ การทำงานมากกว่าและเราจะไปรู้ได้มากกว่าเขาได้ยังไง
ก็ย้อนกลับไปตอนเรียนเนี่ยผมอ่านหนังสือทั้งห้องสมุดอ่านหนังสือตอนกลางคืนไง
เออ
ผมไม่มีอะไรอ่านผมก็อ่านมันยืมหนังสือมาทั้งห้องสมุดน่ะ
เออ
ฉะนั้นอยู่ห้องสมุดรุ่นนั้นน่ะเปิดชื่อหนังสือว่าใครยืมหนังสือแต่มีชื่อผมทุกเล่ม จนเด็กรุ่นหลังมาถามว่าพี่คนนี้ใครวะ ค้นพบว่า
แล้วละอ่านหนังสือเชื่อหนังสือไหม
ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออีก
เราก็อ่านมันเป็นแนวทางมันต้องมีความรู้อื่นมาประกบกัน
อ่า อ่า
แต่เราอ่านมากเราถึงจะรู้อ่านในมิติเดียวเราก็ไม่รู้ ผมก็เรียนมันหมดอ่ะผมมี
มีอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์เรียนเนี่ย
การตลาดคอมพิวเตอร์กฎหมายบัญชีภาษีการบริหารโครงการการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์การออกแบบสถาปัตยกรรมวิศวกรรมดับเพลิงISO
เรียนคอมพิวเตอร์เรียนกฎหมายเรียนบัญชี
ระบบ ERP เรียนพระปกเกล้าก็เรียนมันหมดอะเศรษฐกิจการเมืองสังคมการศึกษาศาสนาเรียนหมดทุกอัน ตั้งใจไปเรียนปริญญาโท
ไปเรียนที่ไหนครับ
อยู่ที่โอคลาโฮมาอยากไปเรียน CM
อยากไปเรียน
อยากไปเรียน Construction Management
อ่า
ก็อยู่ในคณะโยธานั่นแหละแต่สุดท้ายมันไม่เหมือนที่เราคิดไง
อ่า อ่า
แต่เราคิดว่าไอ้ไปต่างประเทศโอ้โหไฮเทคมากเพราะดูในหนังไง
คิดไว้ยังไง อืม
มันกดคอมพิวเตอร์อย่างโน้นอย่างนี้โอ้โหเพลิน
อ่า
แต่ไปถึงวิศวกรโยธาเรียนคำนวณโครงสร้างไม้เราเริ่มเซ็งแล้วบอกว่า
อืม
เฮ้ยไม้ประเทศไทยไม่มีแล้วว่ะ
อืม
มันไม้มีที่ไหนแต่ฝรั่งมันเยอะไง
ครับ
แต่เมืองไทยมันใช้ไม่ได้ แต่ไม่มีใครกลับมาปริญญาโทปริญญาเอกไม่มีใครบอกใครนั่งเงียบกูทุกคนก็ไปเรียนทำโครงสร้างไม้ถามว่าทำไอ้ความรู้ที่เรียนมาทำได้ไหม
อืม
ไปเรียนโครงสร้างเหล็กมีวิชาอยู่จิ๊ดเดียวผมบอกเฮ้ยวิถีทางนี้ผมไม่เอา ให้ย้ายไปฟลอริดาดีกว่าหากมาเนี่ยถ้าไม่สำเร็จคือเละ
หมดเออ อืม
ชีวิตคือเละใช่ไหมก็ไม่ใช่อีกบอกว่าเฮ้ยอะไรมันว่าชีวิตมันไม่เหมือนที่เราคิดว่ามันไฮเทคสุดๆถ้าความรู้แค่นั้นน่ะเราอยู่เมืองไทยเราคิดว่าเรามีความรู้อยู่แล้ว
อืม
ผมก็เหมือนคนร้อนวิชา
อืม
ผมอยากเจอไปเห็นแล้วสัมผัสแล้วจับต้อง
อืมแต่บางคนไม่มีให้จับ
มันไม่มีอะไรให้เราทำแบบนั้นเลยปรากฏว่าหลังจากที่ทำงานไปนานๆเนี่ยจะค้นพบว่าวิธีการที่ได้ความรู้ มันก็คือรู้เข้าใจทำได้แล้วก็สอนได้ ตัวนี้ต่างหาก
ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้ต่างกันกับ โรงเรียนสอนนายพราน ที่คนอยากจะไปเรียนเนี่ยคืออยากจะเป็นนายพราน
ครับ
แต่กลับกลายว่านายพรานนั้นเนี่ยที่สอนนักเรียนไม่เคยล่าสัตว์เลยแล้วไม่เคยเห็นเสือเลย
อืม
แต่สุดท้ายเวลาไปเจอของจริงก็จะบอกนักเรียนว่าเอ๊ะทำไมแมวนั้นมีกลิ่นสาบนี่ก็ตัวใหญ่แมวทำไมอยู่บ้านไหน
อืม พอไปอยู่ในป่าจริงๆปุ๊บกลับไม่รู้ว่าเสือจริงๆคือหน้าตาเป็นยังไง
เอาไม่รู้เสืออะไร สุดท้ายก็เดินไปคุยกับมันทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ถูกเสือคาบตาย
เออ
มันก็เป็นแบบนั้นทุกวิสาขาวิชาชีพการศึกษาไทยตอนนี้มันก็พอๆกันแบบนั้น
อาจารย์กำลังจะบอกว่าจะเป็นอาจารย์หรือจะเป็นคนที่สอนได้จำเป็นจะต้องรู้อย่างถ่องแท้และรู้อย่างแท้จริง
เราก็เคยทำด้วยแต่ถ้าสอนที่ให้ดีควรมีคุณธรรม
ครับ
ตอนมาอยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยแปลกกว่านั้นอีก
นี่ไปแคลิฟอร์เนียอีกเหรอฮะ
ก็
ไปอยู่ฟลอริดาแล้วไงมันเกิดอะไรขึ้น
ฟลอริดามันไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่เรียนละ
ที
ไม่เอาแล้ว
่ฟลอริดาไม่เอาละ
โบกมือลาละก็คือขับรถก็ไปเรื่อยๆก็ไปขึ้นจากฟลอริดาขึ้นไปผ่านเนวาดาเข้าไปแคลิฟอร์เนีย
อืม
ก็ไปอ่านไปซื้อหนังสือไทยอยู่ร้านหนังสือไทยก็ไปเปิดหาบ้านเช่าเช่าเสร็จบ้านคนไทยที่เขาแบ่งห้องก็ไปหาทำงานก็เปิดในหนังสือนะก็อันนี้ก็ไม่รู้จักใคร ก็ไปหาสมัครงาน
อืม
ก็สมัครไปเรื่อยเปื่อยตั้งทำตั้งแต่ พิซซ่า
อืม
ขายเนื้อก็คือแล่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อปลาอะไรอย่างทำได้หมด
ครับ
อยู่ปั๊มน้ำมัน
ครับ
ก็อยู่ร้าน grocery ก็คือร้านโชห่วย
อืม ขายของชำ
ขายของชำอยู่ร้านภัตตาคารจีนเป็น dishwasher ก็คือเด็กล้างจานก็ทำมาหมดอะ
ล้างจาน
ก็บินไปเรียนอยู่ที่เท็กซัสก็ไปเรียนในการทำไม้กอล์ฟเองกลับมาก็บินไปอินเดียนาก็ไปเรียนตีกอล์ฟเองซะเลยก็กินนอนตีกอล์ฟก็กินออกรอบกับโปรกินนอนวิเคราะห์วงสวิงอะไรประมาณนั้นอ่ะอยู่เป็นเดือนก็อยากทำอะไรก็ไปเรียนมันหมดเลยเยอะ
ครับ
เยอะมาก
อืม
คือแทบจะเรียกว่าบรรยายกันไม่หวาดไม่ไหว
อืม
ก็ไปเจอเมืองไหนก็ไปเที่ยวเมืองนั้น
ครับ
ไปแล้วก็ไปเจาะลึกก็ตีซีไปเรื่อยก็ไปหากินนอนบ้านเขาไปเรื่อยเปื่อยไปเข้ามหาวิทยาลัยเมืองโน้นเมืองนี้แล้วก็ตกตอนเย็นเดินทางต่อแบบนี้ไปเรื่อย
อืม อืมจีบสาวด้วยเปล่า
ๆก็ จีบนิดหน่อย ก็มีบ้าง
จีบป่ะ
จีบแต่จีบอยู่แล้วแต่วิธีคิด แต่วิธีมันเป็นแบบนี้ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด
ครับ
คนที่คิดว่าคนเก่งเนี่ย จะรู้เรื่องหนังสือเรื่องเดียว แล้วเรื่องผู้หญิงไม่รู้เรื่องจริงไหมจริงไหม
เอออาจจะเออคนที่คิดแบบนั้นเออ
คนคาดหวังแบบนั้นไหม คิดผิด
เออเพราะว่าอะไรครับ
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ไงคือเราชอบไปโกหกตัวเอง
อืม อืม
ถ้า
ไม่สรุปคืออาจารย์ก็จีบสาวเก่งใช่ไหม
ก็อยู่ในยุคนั้น ก็หลังจากนั้นก็บอกเอ้ยมันไม่ใช่ก็ความรู้ได้ครบแล้ว
อะไร
ก็กลับบ้านดีกว่าก็กลับมาเมืองไทย เปิดบริษัทเองก็ด้วยเงิน0 บาท
ครับ
ทฤษฎีผมคือเงิน 0 บาท
อืม อืม
ก็จ้างลูกน้องมา2 คนก็ใช้ credit card รูดแล้วก็จ่ายเงินลูกน้อง
อืมก็เอาเงินเครดิตการ์ดจ่ายไปก่อน
จ่ายเงินเดือนลูกน้อง จ่ายเงินลูกน้อง
เออ
ก็เริ่มจากตรงนั้นอ่ะ
อืม
ก็เริ่มจากตรงนั้นเพราะตังค์ไม่มีเพราะว่าซื้อความรู้ไปหมดแล้วไง
ครับแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
หลังจากนั้นก็ ออกแบบได้ถึงจุดหนึ่งก็ นึกไปนึกมาเฮ้ยเราก็ออกแบบได้เร็วกว่าคนอื่น
ครับ
จากคนอื่นทำ2 เดือนเราทำ10-20 วันเสร็จทำไปทำมาจากการไปถามคนอื่นโปรแกรมโน้นทำยังไงโปรแกรมนี้ทำยังไง
อืม
ก็รับออกแบบอาคารเองออกแบบสุดท้ายแล้วก็มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ก็เลยปิดบริษัทนั้นไป ผมก็เป็นคนบุกเบิกการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์3มิติทั้งหมดคือผมเป็นคนกำเนิดออกแบบวิศวะสถาปัตย์อะไรทั้งหลายก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะก็ทำมา20 กว่าปี
จาก Product ที่จับต้องไม่ได้อย่างเช่นซอฟต์แวร์ กลับกลายมาเป็นผลิตสินค้าตัวใหม่ที่สามารถจับต้องได้
ก็มาพัฒนาก่อนที่จะทำนี่ได้จำเป็นจะต้องกระจายได้ทั่วประเทศหรือทั่วโลกได้เลยกลายมาเป็นอิฐบล็อกนาโน ศึกษาความรู้เก็บสะสมความรู้นี่มาตลอดตอนก่อนยุคแรกๆ 3-4 ปียังไม่เข้าใจโดยคิดว่าตอนนั้นคิดว่าจะเป็นการซื้อปูนสำเร็จรูปจากอเมริกามา แต่เนื่องจากมันหนัก
ครับ
มันจะมีภาษีแล้วค่าขนส่งสูง
ครับ
มันจะเหนื่อยสุดท้ายเราก็มองเห็นภาพว่าโลกไปข้างหน้าเนี่ยยักษ์ใหญ่ก็จะมากินเราถ้าทำแบบนั้นเพราะว่าเขามีทุนที่มากกว่าซื้อในราคาที่ถูกกว่าเราเราก็จะอยู่ไม่ได้แต่ทำไงที่เราจะอยู่ได้เราจะต้องประดิษฐ์เอง
ครับ
อะไรทำให้คุณสมบัติคอนกรีตหรือคุณสมบัติวัสดุนั้นมีความแข็งแรงขึ้นว่ามันมีเม็ดส่วนอะไรผสมแล้วก็มาทายค่ามันแล้วตัวไหนมีสารตัวไหนจะเร่งกำลังก็ศึกษาเรื่องสารเคมีมากนะตอนช่วงนั้นแล้วซอสส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ไปต่างประเทศก็ส่วนหนึ่งอยู่ชัยบาดาลเมืองแร่ทั้งหมดอยู่รอบตรงนี้ผมเลยมาตรงนี้
อ๋อนั่นจึงเป็นที่มาที่อาจารย์มาที่นี่เพราะจะมาเอาแร่นั่นเอง
ส่วนหนึ่ง จะมาแล้วถ้าต้นทุนผมถูกกว่าค่าขนส่งถูกกว่าใครจะชนะผมได้
ใช้เป็นแรงผลักดัน ให้วันคืนเปลี่ยนผ่าน
ตัวนี้หล่อก็หล่อตัวอีบ็อกนาโน
อ๋อนี่ อ๋อ ไออิฐบล็อกนาโนที่เราไปทำกันเมื่อกี้ความจริงนี่คือตัวแท่นหล่อ
ครับก็คือตัวนี้
นี่คือโมนไอโมมัน
คือโมใช่ หล่อเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมาแกะก็กลายเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ใช่
หล่อมาจากอันนี้ โดยที่ส่วนผสมอันนี้ใช้ปูนธรรมดาก็ได้
ใช้ปูนธรรมดาครับตัวนี้ใช
ใช้ปูนธรรมดาก็ได้แต่ว่าของอาจารย์มีหลายส่วนพิเศษที่เอามาผสมอีก
่ใช่ ผมมีอยู่ 20 สูตร
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง
นี่แหละครับคุณผู้ชมคุณค่าของความรู้นั้นมหาศาลทีเดียวนะครับเพียงแค่เรารู้จักวิธีการใช้มันเท่านั้นเองช่วงหน้าครับเราจะมาดูรูปร่างหน้าตาของบ้านประหยัดพลังงานของอาจารย์ที่สร้างด้วยอิฐบล็อกนาโนกันครับ
หัวใจ เวลาเท่านั้นจะตอบ